กำลังฝืนยิ้ม ทั้งที่ยังเหนื่อยอยู่หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นไอแสงนะคะ รายการที่จะมาช่วยเติมพลังบวก ปลอบโยนใจ แล้วก็เอ่อเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางคอยส่งกำลังใจให้กับทุกๆ คนเลยค่ะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธเวลาหกโมงเย็นทางช่องเล่าโลกเร้นลับค่ะ อืม เคยไหมคะที่บางทีเราส่งยิ้มออกไป แต่ความรู้สึกข้างในจริง ๆ ของเราเนี่ยมันกลับสวนทางกัน เหมือนกับว่ารอยยิ้มนั้นมันไม่ได้ออกมาจากใจเราจริง ๆ นะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยมีประสบการณ์คล้าย ๆ กันนะคะ อาจจะเป็นวันที่เราต้องบอกใครต่อใครว่าสบายดีไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจมันอาจจะแบบรู้สึกอ่อนล้าเหลือเกิน หรือบางทีก็ต้องแสดงออกว่าเราเข้มแข็งมาก ๆ เลย ทั้งที่ความจริงแล้วแค่พยุงตัวเองให้ผ่านไปแต่ละวันก็ก็ยากเหมือนกันนะคะ รอยยิ้มแบบนั้นมันอาจไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุขที่แท้จริงก็ได้นะคะ แต่อาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็น อืมกรอบกำบังบางอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องความรู้สึกที่อาจจะเปราะบางอยู่ข้างใน
ครับ เป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ รอยยิ้มที่ทำหน้าที่เหมือนกำแพงบางๆ แต่เคยเอะใจไหมครับว่า จริง ๆ แล้วการที่เราต้องใช้รอยยิ้มแบบเนี้ยมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ทำไมเราถึงต้องพึ่งพามันล่ะครับ แล้วการทำแบบนี้มันส่งผลอะไรกับตัวเราบ้าง หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดหรือเปล่าครับ ที่เราทำแบบนั้นไป เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะชวนมองมุมนี้ก่อนนะครับว่า การที่เราต้องฝืนยิ้มในบางสถานการณ์ หรือกับบางคนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเสแสร้ง หรือการไม่จริงใจเสมอไปนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งเลย มันการการทำงานของสิ่งที่เรียกว่า สัญชาตญาณการเอาตัวรอดทางความรู้สึกของเราเองนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ บางครั้งการแสดงความอ่อนแอ หรือการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาตรง ๆ อย่างเช่น ฉันกำลังแย่ หรือฉันไม่ไหวแล้วจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนั้นก็ได้ อาจจะไม่ปลอดภัย หรืออาจจะไม่เหมาะสมกับบริบทตรงหน้าในตอนนั้นนะครับ รอยยิ้มที่เราแสดงออกไปเนี่ยจึงกลายเป็นเหมือนเครื่องมือชั่วคราว ที่ช่วยประคับประคองให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ในสถานการณ์ยากๆเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ อยากให้ลองใจดีกับตัวเองดูสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินหรือกล่าวโทษตัวเองหากพบว่าเคยต้องใช้รอยยิ้มแบบนี้ การกระทำนั้นมันไม่ใช่การหลอกลวงใครนะครับ แต่มันคือความพยายามอย่างหนึ่ง ที่จะปกป้องดูแลหัวใจตัวเอง พยายามที่จะผ่านพ้นวันเวลาหรือสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นใจ หรือไม่ได้อ่อนโยนกับเราเท่าไหร่นักครับ
กลไกที่เราใช้เพื่อดูแลตัวเองจริง ๆ แต่มันก็มีอีกด้านที่น่าขบคิดเหมือนกันนะคะ คือถ้าหากเราต้องพึ่งพาเกราะกำบังที่ว่านี้ที่เป็นรอยยิ้มเนี่ย บ่อยครั้งเข้าล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกข้างในของเราบ้าง จะมีผลกระทบอะไรตามมาไหมคะ คือการที่เราต้องยิ้มกลบเกลื่อนความรู้สึกที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเหนื่อยหรือความเจ็บปวดเอาไว้ข้างใน ซ้ำๆเป็นประจำเนี่ย มันก็อาจจะค่อยๆ ส่งผลกระทบกับใจเราในระยะยาวได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เราเริ่มห่างเหิน หรืออาจจะถึงขั้นหลงลืมไปเลยว่า ความรู้สึกที่แท้จริงลึกๆ ข้างในของเรานั้นเป็นอย่างไรกันแน่ อืม เคยได้ยินหรือรู้สึกถึงภาวะที่เรียกว่าอารมณ์ชินชาไหมคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนจะเอ่อว่างเปล่า เบลอๆ ไม่ชัดเจน บอกไม่ถูกว่าณขณะนั้นเรากำลังมีความสุขกำลังเศร้าหรือแค่รู้สึกเฉยๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งภาวะแบบเนี้ยมันอาจจะค่อยๆ ก่อตัวขึ้น จากการที่เรากดทับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้บ่อยๆ จนกลายเป็นความเคยชินไปโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ มันคล้ายๆกับว่าเราฝึกฝนการซ่อนความรู้สึกได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ จนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้หัวใจของเราได้หายใจ หรือได้แสดงออกอย่างที่มันต้องการจริง ๆ เหมือนเราค่อยๆ ปฏิเสธที่จะรับฟังเสียงของหัวใจตัวเอง ทั้งๆที่มันก็ต้องการการดูแลและการรับฟังไม่ต่างจากร่างกายส่วนอื่น ๆ ของเราเลยนะคะ
ครับ ประเด็นเรื่องอารมณ์ชินชานี่สำคัญมากเลยครับ มันเหมือนสัญญาณเตือนว่าเราอาจจะเริ่มหลงลืมการเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในไปแล้ว และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่ว่า แล้วเราจะกลับมาดูแลหัวใจตัวเองได้อย่างไรครับ โดยเฉพาะในเวลาที่เราอาจจะเคยชินกับการซ่อนทุกอย่างไว้หลังรอยยิ้มมานาน การที่จะลองเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา มันจะดูเป็นความอ่อนแอ เหมือนที่เราอาจจะเคยกลัวหรือเปล่าครับ อืม อยากจะชวนมองในมุมกลับกันนะครับว่า การที่เรากล้าพอที่จะเผชิญหน้า และยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบไหนก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่เครื่องหมายของความอ่อนแอเลยนะครับ หากแต่มันคือความกล้าหาญอย่างแท้จริง เป็นความเข้มแข็งในอีกรูปแบบหนึ่ง คือความกล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง และอาจจะรวมถึงการกล้าที่จะบอกกับใครสักคนว่า วันนี้ฉันรู้สึกไม่โอเคจริง ๆ หรือฉันก็มีวันที่ยิ้มไม่ออกเหมือนกันนะ และถ้าเราอยากจะเริ่มต้นล่ะครับ จะทำอย่างไรได้บ้าง อาจจะลองเริ่มจากการค่อยๆ เปิดใจ ระบายความรู้สึกกับคนใกล้ตัวที่เราเชื่อใจและไว้ใจจริง ๆ สักคนก่อนก็ได้นะครับ ลองเล่าสิ่งที่อยู่ในใจให้เขาฟัง แต่ แต่ถ้าหากยังรู้สึกว่ามันยากเกินไป หรือยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับใครจริง ๆ ก็ไม่เป็นไรเลยครับ การหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ และลองเขียนความรู้สึกต่างๆ ที่มันวนเวียนอยู่ในใจออกมา ลงในสมุดบันทึกส่วนตัว ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยปลดปล่อย และทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย การที่เราได้ระบายสิ่งที่อัดอั้นออกมา ไม่จำเป็นต้องมีใครมารับฟังก็ได้ แค่ตัวเราเองได้ยินเสียงสะท้อนจากหัวใจตัวเอง ได้ยอมรับว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่ บางทีแค่นั้นมันก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ครับ
ค่ะ การยอมรับความรู้สึกอย่างที่คุณว่ามา มันคงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรู้สึกด้านบวกหรือความสุขเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่มันน่าจะหมายรวมถึงการเปิดพื้นที่ให้กับความรู้สึกที่อาจจะรับมือได้ยากกว่านั้น อย่างเช่น ความเศร้าหรือความเจ็บปวดด้วย ดิฉันนึกถึงภาพเปรียบเทียบภาพหนึ่งค่ะ ลองนึกตามกันดูนะคะว่า ความเศร้าก็อาจจะเหมือนกับสายฝน ถ้าเรายอมให้ฝนได้ตกลงมาบ้าง บางทีสายฝนนั้นอาจจะช่วยชะล้างความขุ่นมัว ความหนักอึ้งในใจเราให้เบาบางลงได้ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราพยายามอย่างยิ่ง ที่จะกักเก็บมันไว้ ไม่ยอมให้มันได้ไหลรินออกมาเลย มันก็อาจจะเหมือนกับการสะสมเมฆฝนก้อนใหญ่ ที่นับวันก็จะยิ่งมืดครึ้ม แล้วก็บดบังท้องฟ้าในใจเราไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เลยอยากจะย้ำเป็นพิเศษเลยค่ะว่า เราไม่จำเป็นต้องพยายามยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ การที่เรามีน้ำตาหรือการแสดงความเสียใจออกมาบ้าง มันไม่ได้ทำให้คุณค่าในตัวเราลดน้อยลง หรือทำให้เราดูเป็นคนอ่อนแอเลยแม้แต่น้อย แต่มันกลับเป็นเหมือนเครื่องยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่า เรายังคงมีหัวใจดวงเดิมที่ยังคงรู้สึกได้ ยังคงเปราะบางได้ และนั่นคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่งดงามของเราทุกคนค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ และเมื่อเราได้ลองอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสกับความรู้สึกเหล่านั้นจริง ๆ ยอมให้ฝนแห่งความเศร้าได้โปรยปลายลงมาบ้างแล้ว ลองสังเกตดูไหมครับว่า หลังจากที่พายุฝนผ่านพ้นไป บ่อยครั้งที่ท้องฟ้ามักจะดูสดใสและกระจ่างตาเป็นพิเศษ แล้วรอยยิ้มของเราล่ะครับ จะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราได้ก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความรู้สึกที่ยากลำบากเหล่านั้นมา รอยยิ้มที่ปรากฏขึ้น หลังจากที่เราได้ใช้เวลาเผชิญหน้าทำความเข้าใจ ยอมรับ แล้วค่อยๆ ก้าวผ่านความรู้สึกที่ท้าทายเหล่านั้นมาได้แล้วเนี่ย มันมักจะเป็นรอยยิ้มที่มีคุณภาพแตกต่างออกไปจากเดิมนะครับ มันจะไม่ใช่รอยยิ้มแบบที่เราเคยใช้เป็นเพียงกรอบป้องกันอีกต่อไป ครับ รอยยิ้มที่เกิดขึ้นใหม่นี้ มันมักจะมีความรู้สึกที่อ่อนโยน นุ่มนวลกว่าเดิม มีความสอดคล้อง ซื่อตรงกับความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ มันมักจะแฝงไว้ด้วยความอบอุ่นที่แท้จริง ที่เปล่งประกายออกมาจากข้างใน เพราะมันไม่ใช่รอยยิ้มที่เราพยายามสร้างขึ้นเพื่อปกปิดหรือกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างอีกแล้ว เรียนรู้และเติบโตผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาแล้วนะ เป็นรอยยิ้มของการยอมรับ การเยียวยา และการก้าวต่อไปอย่างแท้จริงครับ
โห ฟังแล้วรู้สึกมีความหวังแล้วก็อบอุ่นในหัวใจจังเลยค่ะ อยากจะฝากไว้เป็นกำลังใจส่งท้ายนะคะว่า ขอให้เราลองอนุญาตให้ตัวเอง ไม่ต้องยิ้มก็ได้ ในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าจริง ๆ หรือในวันที่รู้สึกว่ามันยากเกินกว่าจะฝืนยิ้มต่อไปไหว คุณค่าในตัวของเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับว่าเรากำลังยิ้มหรือไม่ได้ยิ้มเลยนะคะ เราทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ไม่ว่าในวันนั้นๆ เราจะกำลังรู้สึกอย่างไรก็ตามค่ะ
ครับ ขอเสริมอีกนิดนะครับว่า การที่เราสามารถยิ้มออกมาได้อย่างเต็มที่เมื่อมีความสุข หรือสามารถหลั่งน้ำตาออกมาได้เมื่อรู้สึกเจ็บปวดหรือเศร้าใจ การที่เราสามารถแสดงออกตามความรู้สึกที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในใจเราได้นั้น มันคือสิ่งหนึ่งที่สวยงามและมีค่ามากๆเลยนะครับ มันคือสิ่งที่ยืนยันถึงความเป็นมนุษย์ของเรา ที่มีหัวใจ มีความรู้สึกที่หลากหลาย มีความเปราะบาง และทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของความงดงามในแบบฉบับของเราแต่ละคนจริง ๆ ครับ
ค่ะ เป็นข้อคิดที่ช่วยเติมพลังใจได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วสำหรับผู้ที่กำลังฟังอุ่นไอแสงอยู่ในตอนนี้ล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับรอยยิ้มที่ใช้ปกป้องความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ หรือมีวิธีดูแลหัวใจตัวเองเป็นพิเศษอย่างไร ในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า หรือวันที่ยิ้มไม่ออกบ้างหรือเปล่าคะ ลองแบ่งปันเรื่องราวหรือมุมมองความคิดเห็นของท่าน ลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พวกเราอยากรออ่านและรับฟังเรื่องราวจากทุกคนจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามรับฟังรายการอุ่นไอแสงกัน หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็ก ๆ หรือเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น ส่งไปถึงใจของทุกๆ คนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าทางช่องเล่าโลกเร้นลับของเรา ยังมีคอนเทนต์ดีๆที่น่าสนใจรอให้ทุกท่านได้ติดตามกันอีกมากมายเลย ครบครันทั้ง เจ็ด วัน เจ็ด รายการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวตำนานลึกลับที่ชวนติดตาม เรื่องจิตวิทยาที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น เรื่องราวสร้างพลังใจและเติมพลังบวกเหมือนอย่างรายการวันนี้ เรื่องศาสนา ปรัชญา แล้วก็ข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต เรื่องแปลกๆ น่าทึ่งจากทั่วทุกมุมโลกที่เราอาจไม่เคยรู้ เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ช่วยไขความลับอันน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติและจักรวาล หรือจะเป็นประเด็นสังคมที่น่าสนใจ ชวนให้ขบคิดและแลกเปลี่ยนมุมมองกัน ก็มีให้เลือกรับชมรับฟังกันได้ทุกวันเลยนะคะ แวะเวียนมาติดตามกันได้เสมอค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานรายการอุ่นไอแสง ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้า เวลาหกโมงเย็นที่เดิม ทางช่องเล่าโลกเร้นลับนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ